ในการเพาะเชื้อเห็ดฟางนั้น เชื้อเห็ดฟางนับว่ามีความสำคัญอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเห็ดฟางด้วยวิธีใดก็ตาม หากใช้เชื้อเห็ดฟางที่ไม่มีคุณภาพแล้ว จะทำให้ได้ผลผลิตลดลง ดังนั้นการผลิตเชื้อเห็ดฟางไว้ใช้เอง เกษตรกรสามารถทำได้ แต่จะต้องทำความเข้าใจธรรมชาติ และอุปนิสัยของเห็ดฟางอย่างละเอียดเสียก่อน เพื่อเป็นแนวทางในการทำเชื้อเห็ดฟางให้มีคุณภาพต่อไป การเพาะเลี้ยงเชื้อเห็ดฟางบริสุทธิ์มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. การเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อบริสุทธิ์ 2. การแยกและการเลี้ยงเชื้อบริสุทธิ์ 3. การทำหัวเชื้อเห็ดฟางในปุ๋ยหมัก การเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อบริสุทธิ์นั้น เนื่องจากเชื้อเห็ดบริสุทธิ์ในระยะเริ่มแรก ต้องการอาหารที่เหมาะสมปราศจากจุลินทรีย์ทุกชนิด ดังนั้นการเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อบริสุทธิ์ จึงต้องมีสูตรอาหารที่เหมาะสม และมีวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง สูตรอาหารที่นิยมใช้กันมีดังต่อไปนี้ มันฝรั่งไม่ปอกเปลือก 200 กรัม น้ำตาลกลูโคส 20 กรัม วุ้น 20 กรัม น้ำสะอาด 1,000 ซีซี อุปกรณ์ในการเตรียมอาหารบริสุทธิ์ ประกอบด้วย มีด เขียง กระชอน หม้อ ทัพพี เตาไฟ ขั้นตอนในการเตรียมอาหารบริสุทธิ์ นำมันฝรั่งไม่ต้องปอกเปลือก ล้างให้สะอาด ชั่งให้ได้ 200 กรัม แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ คล้ายลูกเต๋า โดยมีขนาด 1 x 1 x 1 เซนติเมตร จากนั้นนำมันฝรั่งไปต้มในน้ำสะอาดที่เตรียมไว้ประมาณ 1.4 ลิตร ซึ่งเวลาต้มน้ำส่วนหนึ่งจะระเหยไป อีกส่วนหนึ่งมันฝรั่งจะดูดเข้าไป ซึ่งเมื่อต้มเสร็จแล้วจะเหลือน้ำประมาณ 1 ลิตรพอดี การต้มควรใช้ไฟอ่อนๆต้มประมาณ 15 นาที หรือจนกว่ามันฝรั่งนิ่มทั้งชิ้น แสดงว่าได้สกัดเอาอาหารของเห็ดออกมาเพียงพอแล้ว จากนั้นให้ใช้กระชอนหรือผ้าขาวบางกรองมันฝรั่งออก เอาแต่น้ำไว้ใช้ ส่วนเนื้อมันฝรั่งสามารถนำไปประกอบอาหารอย่างอื่นได้ ขณะเดียวกันให้เอาน้ำที่ได้ไปต้มต่อ จากนั้นนำวุ้นไปชั่งให้ได้ 20 กรัม นำไปผสมน้ำสะอาดแล้วละลายลงไปในหม้อต้ม และต้มต่อไปอีก 5-6 นาที วุ้นก็จะสุก ต่อจากนั้นให้เตรียมน้ำตาลกลูโคสชั่งให้ได้ 20 กรัม แล้วใส่ลงไปในหม้อต้ม ต้มต่ออีก 2-3 นาที ก็จะได้อาหารเลี้ยงเชื้อเห็ด อุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงเชื้อประกอบด้วย ขวดแบนสะอาด กลวย สำลี กระดาษ หนังยาง เมื่อได้อาหารเลี้ยงเชื้อเห็ดแล้ว ให้กรอกอาหารวุ้นใส่ขวดแบนที่สะอาดผ่านกลวย การกรอกต้องไม่ให้อาหารเปื้อนปากขวด ถ้าเปื้อนให้ใช้ผ้าสะอาดเช็ดออก เติมอาหารวุ้นในปริมาณ 2-3 เซนติเมตรจากก้นขวด จากนั้นให้อุดจุกขวดด้วยสำลีสะอาด การทำจุกขวดอย่าให้หลวมหรือแน่นเกินไป คลุมด้วยกระดาษที่เตรียมไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นหรือสิ่งปลอมปนอื่นๆเข้าไปในขวด แล้วรัดด้วยหนังยาง หรือใช้คอขวดพลาสติกก็ได้ อาหารที่ได้นี้ยังไม่ใช่อาหารบริสุทธิ์ เพราะยังมีเชื้ออื่นๆปะปนอยู่ ดังนั้นเราจึงต้องฆ่าเชื้ออาหารเหล่านี้เสียก่อน โดยการนำไปนึ่งในหม้อนึ่งความดัน
สำหรับหม้อนึ่งความดันที่นิยมใช้ในประเทศไทยก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับสำหรับแบบที่ 1 ก็คือจะนำเข้าจากต่างประเทศ ในส่วนของหม้อนึ่งความดันที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยข้อควรระวังในการใช้ ก็คือเราต้องทำการตรวจเช็คว่าเกจวัดความดันนะครับไอระบายอากาศนะครับ ตรงนี้ยังทำงานเป็นปกติหรือไม่นะครับ เวลาทำการปิดนะฮะเราก็ต้องดูว่าในส่วนของลูกศรจะต้องตรงกับขีดนะครับ ระหว่างหัวลูกศรที่ฝาหม้อกับขีดที่ตัวหม้อให้ตรงกัน และเวลาทำการปิด จะทำการปิดในลักษณะ ซ้ายกับขวานะครับนะที่ทิศทางตรงข้าม อย่าปิดหมุนวนกันไปตลอดนะฮะถ้าทำแบบนี้จะทำให้ฝาหม้อมันเผยออากาศหรือว่าไอเนี่ยมีโอกาสที่จะรั่วออกได้ง่าย
ส่วนประกอบของหม้อนึ่งความดันประกอบด้วย ตัวหม้อนึ่งและหูล็อก ฝาหม้อ จุดระบายไอน้ำ มาตรวัดความดัน เทอร์โมมิเตอร์ สำหรับหม้อนึ่งความดันนี้มีทั้งผลิตในไทยและต่างประเทศ ซึ่งจะบรรจุได้ประมาณ 25 ขวด แต่ปัจจุบันหม้อนึ่งที่ผลิตในประเทศไทย สามารถบรรจุได้ถึง 120 ขวด วิธีการใช้หม้อนึ่งความดัน ให้เติมน้ำลงไปในหม้อให้ได้ระดับที่กำหนด ซึ่งจะอยู่สูงกว่าก้นหม้อประมาณ 3-4 เซนติเมตร ใส่ขวดอาหารวุ้นลงไป โดยให้ตั้งขวดขึ้นเพื่อไม่ให้อาหารวุ้นเปื้อนจุกสำลี จากนั้นให้ปิดฝาหม้อ พร้อมทั้งตรวจดูความเรียบร้อย ให้ฝาหม้อปิดสนิทไม่มีรอยรั่ว ขันน็อตในลักษณะตรงกันข้าม ซึ่งจะทำให้ฝาปิดได้สนิทและสม่ำเสมอ จุดไฟจากเตาแก๊ส แล้วเปิดท่อระบายไอน้ำ เพื่อให้ความร้อนไล่อากาศที่อยู่ภายในหม้อออกให้หมด จะสังเกตเห็นไอน้ำที่พุ่งออกมาอย่างต่อเนื่อง เข็มวัดความดันเริ่มขยับขึ้น ซึ่งโดยเฉลี่ยจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เมื่อความดันในหม้อสูง 16-18 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ในส่วนของเทอร์โมมิเตอร์จะอยู่ประมาณ 122 ถึง 125 องศาเซลเซียส ให้เริ่มจับเวลา จากนั้นทำการปรับระดับไฟเพื่อรักษาระดับความร้อน อย่าให้สูงหรือต่ำกว่านี้ แล้วใช้เวลาในการนึ่งประมาณ 30 นาที เมื่อได้เวลาตามที่กำหนดแล้ว ให้ปล่อยความดันในหม้อให้ลดลง โดยการเปิดประตูระบายไอออกทีละน้อยทีละน้อย เมื่อไม่มีความดันในหม้อแล้ว ให้เปิดฝาออก นำขวดอาหารวุ้นออกมาวางไว้ข้างนอก ทิ้งไว้พอใช้หลังมือสัมผัสได้ จากนั้นให้ทำการเอียงขวดให้ราบเสมอพื้น โดยสังเกตอย่าให้อาหารวุ้นถูกจุกสำลี ทิ้งไว้จนอาหารวุ้นเย็นลง และวุ้นภายในขวดแข็งตัว เราก็จะได้อาหารเลี้ยงเชื้อบริสุทธิ์ สามารถนำไปเลี้ยงเชื้อเห็ดได้ต่อไป
สำหรับการแยกเชื้อบริสุทธิ์นะครับเราต้องทำภายในตู้เขี่ยเชื้อนั้นภายในตู้เขี่ยเชื้อเราต้องทำความสะอาด การทำความสะอาดในตู้เขี่ยเชื้อส่วนใหญ่เราจะใช้ฟอร์มาลีนกับด่างทับทิมทำการลมนะครับก่อนประมาณ 1-2 วันนะจากนั้นเราก็จะทำการเขี่ยเชื้อ ก่อนที่เราจะทำการเขี่ยเชื้อในร่างกายของเราเนี่ยเราควรที่จะ1จะต้อง ถอดแหวนถอดนาฬิกาที่มีอยู่เนี่ยออกให้หมด นะตัดเล็บให้สั้นจากนั้นก็ล้างมือด้วยสบู่แล้วก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์นะครับในส่วนของมือจนกระทั่งถึงข้อศอก
การทำเชื้อเห็ดในปัจจุบัน นิยมทำเชื้อเห็ดบริสุทธิ์จากเนื้อเยื่อของดอกเห็ดเลย โดยจะต้องมีเครื่องมือและอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ ตู้เขี่ยเชื้อ เข็มเขี่ยเชื้อ ตะเกียงแอลกอฮอล์ เอทิลแอลกอฮอล์ สำลี น้ำยาฆ่าเชื้อ จานวางดอกเห็ด ภายในตู้เขี่ยเชื้อจะต้องสะอาด ดังนั้นเราจึงต้องทำการฆ่าเชื้อ โดยการใช้ด่างทับทิม ผสมฟอร์มาลีน ในอัตราส่วนด่างทับทิม 1 ช้อนชา ต่อฟอร์มาลีนครึ่งช้อนชา อบทิ้งไว้ประมาณ 1 วัน ก็สามารถใช้ตู้เขี่ยเชื้อได้ การคัดเลือกดอกเห็ดฟางสำหรับทำพันธุ์ ควรเป็นเห็ดฟางธรรมชาติ หรือในแปลงเห็ดที่ให้ผลผลิตสูง ลักษณะดอกเป็นที่นิยมของตลาด มีปลอกหุ้มหนา เนื้อแน่น น้ำหนักดี และควรเป็นดอกตูม ปลอกยังไม่แตก ขั้นตอนการแยกเชื้อบริสุทธิ์ เราต้องทำการแยกเชื้อภายในตู้เขี่ยเชื้อตามขั้นตอนดังนี้ เตรียมอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆไว้ในตู้ให้พร้อม และต้องสะดวกในการหยิบใช้ นำเข็มเขี่ยเชื้อเผาไฟจนเข็มร้อนแดง ขณะที่รอเข็มเขี่ยเชื้อเย็น ให้ทำการฉีกดอกเห็ดที่ผ่าไว้ออกเป็น2ซีก ใช้เข็มที่แหลมคมกรีดตัดเข้าไปในเนื้อเยื่อส่วนด้านในของดอกเห็ด แล้วฉีกออกมาขนาดเท่าหัวเข็มหมุด จากนั้นใช้มืออีกข้างหนึ่งจับก้นขวดอาหารวุ้น ลนบริเวณปากขวดให้ร้อน แล้วดึงสำลีออกจากปากขวดเบาๆ โดยใช้ฝ่ามือกับนิ้วก้อย จากนั้นลนปากขวดอีกครั้ง แล้วจึงนำเนื้อเยื่อเห็ดที่ตัดได้ สอดใส่เข้าไปวางตรงกึ่งกลางของอาหารเชื้อเห็ด กดลงเล็กน้อย แล้วนำเข็มเขี่ยเชื้อออก ก่อนจะปิดปากขวด ต้องลนไฟที่ปากขวดอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงอุดสำลีในลักษณะเดิม จากนั้นให้บันทึกวันที่เขี่ยเชื้อไว้ข้างขวด และนำเชื้อไปบ่มในห้องมืด หรือห้องที่มีแสงน้อย อุณหภูมิห้องประมาณ 32-38 องศาเซลเซียส ประมาณ 2 วัน จะเห็นเส้นใยของเห็ดเจริญออกมาจากเนื้อเยื่อเห็ด และประมาณ 5-8 วัน เส้นใยของเห็ดฟางจะเจริญเติบโตเต็มอาหารวุ้น และพร้อมที่จะนำไปใช้ทำหัวเชื้อเห็ดฟางได้ต่อไป การทำหัวเชื้อเห็ดฟางเพื่อนำไปเพาะหรือขยายให้ได้เส้นใยเห็ดในปริมาณมาก สะดวกในการนำไปใช้ และลดต้นทุนในการผลิต สามารถเพาะเลี้ยงได้ในเมล็ดธัญพืชหรือปุ๋ยหมัก การทำปุ๋ยหมักเพื่อผลิตเชื้อเห็ดนั้น ควรหาวัสดุที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเส้นใยเห็ด ซึ่งได้แก่เศษพืชต่างๆ เช่น ผักตบชวา ต้นกล้วย ไส้นุ่น ข้าวโพดบด ฟางบด เปลือกถั่ว กากทลายปาล์ม เป็นต้น นำวัสดุที่ย่อยง่ายสลายเร็วเหล่านี้ ไปแช่น้ำไว้1 คืน แล้วนำมากรองให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นนำวัสดุที่ได้ไปผสมกับมูลสัตว์ ปุ๋ยนา 16 20 0 แล้วเติมปูนขาวในอัตราส่วนวัสดุ 100 กิโลกรัม ต่อมูลสัตว์ 30 กิโลกรัม และปุ๋ยกับมูลขาวอย่างละ 1 กิโลกรัม นำส่วนผสมทั้งหมดกองไว้ในที่ร่ม อากาศถ่ายเทสะดวก ทำกองสูงไม่เกิน 80 เซนติเมตร ถ้ามีลมโกรกให้ใช้พลาสติกคลุม ปล่อยทิ้งไว้ 3-4 วัน จึงทำการกลับกอง ในช่วงของการกลับกอง ถ้าหากปุ๋ยหมักแห้งเกินไป ให้รดน้ำเพิ่มความชื้นเข้าไปเล็กน้อย เมื่อได้ระยะเวลาประมาณ 7 วัน ปุ๋ยหมักก็จะเริ่มมีกลิ่นหอม สีคล้ำ ร่วนสุย ควรนำไปใช้ทันที ถ้ายังไม่ใช้ให้เกลี่ยบางๆ ผึ่งลมให้แห้ง ก็จะเก็บไว้ใช้ได้นาน หลังจากได้ปุ๋ยหมักเรียบร้อยแล้ว ให้บรรจุปุ๋ยหมักลงถุงพลาสติกทนร้อน ขนาด 7x11 นิ้ว จากนั้นจึงนำถุงบรรจุปุ๋ยหมักไปทำการนึ่งฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ทันที วิธีฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีที่สุด คือการนึ่งฆ่าเชื้อด้วยไอน้ำร้อน ด้วยหม้อนึ่งความดันแบบเดียวกับการทำอาหารวุ้น โดยเพิ่มเวลาจาก 30 นาทีเป็น 40 นาที ที่ความดัน 16 ถึง 18 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว เมื่อครบเวลาที่กำหนด ก็ค่อยๆลดความดันลงจนปกติ จึงเปิดฝาหม้อนึ่ง แล้วนำวัสดุปุ๋ยหมักที่นึ่งฆ่าเชื้อแล้ว ไปไว้ในห้อง เพื่อเตรียมเขี่ยเชื้อเห็ดจากอาหารวุ้นลงถุงต่อไป การเขี่ยเชื้อเห็ดลงก้อนปุ๋ยหมัก เพื่อทำเชื้อบริสุทธิ์ จะต้องทำในตู้เขี่ยเชื้อ ซึ่งการเขี่ยเชื้อก็จะทำเหมือนขั้นตอนการเขี่ยเนื้อเยื่อเห็ดลงอาหารวุ้น โดยใช้เทคนิคที่เราเรียกว่าเทคนิคที่ปราศจากเชื้อ เมื่อเขี่ยเชื้อเสร็จแล้ว จึงนำถุงเชื้อเห็ดฟางบริสุทธิ์ไปทำการบ่มในห้องสะอาดปราศจากไรและแมลง และเป็นห้องค่อนข้างมืดไม่มีแสง ประมาณ 2-3 สัปดาห์ เส้นใยของเห็ดฟางจะเริ่มปรากฏบนถุงปุ๋ยหมัก เมื่อเส้นใยเดินเต็มถุง เราก็สามารถนำเชื้อไปเพาะดอกเห็ด หรือนำไปต่อเชื้อเพื่อเพิ่มปริมาณของเชื้อเห็ดได้ การผลิตเชื้อแบบต่อเชื้อ หรือการทำเชื้ออีแปะ เมื่อเราได้หัวเชื้อบริสุทธิ์แล้ว เราสามารถนำมาขยายเพิ่มปริมาณได้ โดยการหมักวัสดุแบบเดิม แต่นำมาบรรจุถุงพลาสติกทนร้อน ขนาด 6 คูณ 9 นิ้ว หรือ 7 คูณ 11 นิ้ว แล้วใส่ปุ๋ยหมักลงไปประมาณครึ่งถุง แล้วตบให้พอแน่นตัว แล้วทำการพับถุง ใส่ลงในตะกร้าหรือลังไม้ จากนั้นนำไปฆ่าเชื้อด้วยไอน้ำร้อน เหมือนก้อนปุ๋ยหมัก แต่เราอาจฆ่าเชื้อด้วยหม้อนึ่งลูกทุ่ง
สำหรับหม้อนึ่งใบนี้นะครับเกษตรกรก็สามารถทำเองได้โดยการไปซื้อถังจระบีที่มีขายตามร้านทั่วๆไปนะครับเอามาวิธีการทำก็แค่ใช้ตะปู3นิ้วผอมเจาะที่ฝาท่านเองหรือถ้าเกษตรกรนะอยากจะทดลองง่ายๆเกษตรกรก็สามารถจะใช้ลังถึงนึ่งขนมที่มีอยู่ในครัวเรือนของท่านเอามานึ่งแทนหม้อนึ่งลูกทุ่งใบนี้ได้ครับ
ด้วยหม้อนึ่งลูกทุ่งที่เราสามารถทำขึ้นมาเองได้ โดยการนำถังจระบีขนาด 200 ลิตรชนิดหนา พร้อมฝาและเข็มขัด ให้เจาะรูตรงกลางฝาด้วยตะปูขนาด 3 นิ้ว เพื่อเป็นทางให้ไอน้ำออก ภายในถังให้ทำตะแกรงสำหรับวางก้อนเชื้อให้พ้นน้ำ ซึ่งหม้อนึ่งลูกทุ่งนี้สามารถนึ่งถุงวัสดุทำเชื้อเห็ดฟางได้ครั้งละ 250 ถึง 300 ถุง จากนั้นให้นำวัสดุปุ๋ยหมักที่นึ่งฆ่าเชื้อแล้ว ไปไว้ในห้องเพื่อเตรียมเข็มเขี่ยเชื้อเห็ดจากก้อนเชื้อเห็ดฟางต่อไป การเขี่ยเชื้อในถุงอีแปะ ให้นำถุงวัสดุทำเชื้อที่เย็นแล้วมาบีบเพื่อให้ปุ๋ยหมักในถุงโปร่งและร่วนซุย จะช่วยให้เชื้อเห็ดเจริญเร็วขึ้น จากนั้นให้ตักเชื้อเห็ดบริสุทธิ์ในปุ๋ยหมักที่เราเตรียมไว้แล้ว ด้วยช้อนสแตนเลสด้ามยาว ประมาณ 1 ช้อนพูน ใส่ลงไปในถุงทำเชื้อ ทางด้านข้างถุง พร้อมทั้งกดลงในเนื้อปุ๋ยหมักเล็กน้อย จากนั้นพับปากถุงลงมา 1-1 นิ้วครึ่ง แล้วเย็บปากถุงด้วยที่เย็บกระดาษขนาดเล็ก นำไปบ่มในห้องสะอาด อุณหภูมิ 34-38 องศาเซลเซียส ประมาณ 5-6 วัน เส้นใยของเห็ดจะเจริญเต็มถุง เมื่อเห็ดฟางเจริญเต็มถุงแล้ว ก็สามารถนำเชื้อเห็ดฟางไปเพาะ หรือจำหน่ายเชื้อเห็ดฟางได้ต่อไป